ต่อมาครับเรามาดูระบบสุดท้ายของบทนี้กันครับคือระบบภูมิคุ้มกันหรือว่า immune system นะครับ ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยหน้าที่ก็คือต่อต้านและทำลายเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมต่างๆนะครับมีกลไกในการต่อต้านและทำลายเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมเนี่ย2กลไกครับกลไกแรกครับเรียกว่ากลไกต่อต้านสิ่งแปลกปลอมแบบไม่จำเพาะครับหรือว่า non specific defense นะครับ specific คือจำเพาะถูกไหม non คือไม่ก็คือไม่จำเพาะไม่จำเพาะคืออะไรก็คือว่า ไม่ว่าสิ่งแปลกปลอมชนิดไหนจะเข้ามาครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคฝุ่นละอองแบคทีเรียสายพันธุ์นู้นไวรัสสายพันธุ์นี้ โดนกลไกนี้จัดการหมดนะครับไม่เลือกว่าคุณจะเป็นใครนะครับ อันแรกนะครับคือผิวหนังครับผิวหนังเนี่ยเป็นด่านแรกในการป้องกันเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมแน่ๆถูกไหมครับโดยเยื่อบุผิวครับหรือ epithelium เนี่ยจะหลั่งเมือกครับมาเคลือบเซลล์ชั้นนอกสุดไว้ครับเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมเข้าสู่เซลล์นะครับ ถ้าเราดูเยื่อบุทางเดินหายใจครับเราจะมีขนเล็กๆครับเรียกว่าซีเลียนะครับ โบกพัดสิ่งแปลกปลอมที่ถูกดักในชั้นเยื่อเมือกนะครับในนี้เห็นไหมตรงนี้ชั้นนี้พวกนี้คือเมือกนะครับแล้วพวกนี้คือขนที่เป็นขนซีเลียนะครับ ซีเลียก็จะโบกพัดขนพวกนี้ออกมากำจัดทางปากและจมูกก็กลายเป็นน้ำมูกและเสมหะนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้คือไม่ว่าเชื้อโรคชนิดไหนจะเป็นแบคทีเรียไวรัสถ้าเข้ามาแล้วติดกับอยู่กับเมือกตรงนี้เนี่ย ก็จะถูกกำจัดออกไปทั้งหมดนะครับดังนั้นอันนี้เขาเลยเรียกว่าเป็นกลไกแบบไม่จำเพาะนะครับ โอเคนะว่านี้คือรูปร่างรูปของระบบทางเดินหายใจอาจจะเป็นส่วนของหลอดลมหรือว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในระบบทางเดินหายใจส่วนต้นนะครับ นอกจากระบบทางเดินหายใจแล้วเนี่ยยังมีเยื่อบุตาอีกตาเนี่ยเป็น บริเวณที่เชื้อโรคเข้าค่อนข้างง่ายถูกไหมเพราะมันเปิดกับภายนอกโดยตรง ตาก็เลยต้องมีเอนไซม์ที่ช่วยย่อยผนังเซลล์ของแบคทีเรียไว้นะเพื่อป้องกันอยู่ตลอดเวลานะครับส่วนเวลาอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยสมมุติว่ามีเชื้อแบคทีเรียเชื้อ ไวรัสปนเข้าไปเนี่ยกรดในกระเพาะอาหารก็ช่วยเราได้นะครับแต่ว่าก็ได้แค่ส่วนใหญ่เนอะก็มีแบคทีเรียบางชนิดที่ทนต่อ กรดในกระเพาะอาหารเช่นกันเช่นแบคทีเรียเฮลิโคแบคเตอร์ไพโลไรตัวนั้นก็เป็นตัวที่ทำให้เกิด แผลในกระเพาะอาหารได้นะครับ หรือ อย่างอื่นครับเยื่อบุทางเดินปัสสาวะและทางเดินอวัยวะสืบพันธุ์นะครับมีความเป็นกรดอ่อนๆอันนี้ก็ช่วยป้องกันจุลินทรีย์ได้ในระดับหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ครับนอกจากกลไกของร่างกายเราเองเนี่ยร่างกายเรายังมีจุลชีพที่ไม่ก่อโรคนะครับ อาศัยอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้วพวกนี้จะเรียกว่าเป็น normal flora นะครับหรือว่าเป็นไมโคร เป็น human microbiome ก็ได้ นะครับ คำว่า biome เคยเห็นแล้วอยู่นะถูกไหมในชีวะพื้นฐานเรียนมาแล้ว biome คือระบบนิเวศ รูปแบบหนึ่งเนี่ยไมโครคืออะไร พูดถึง เล็กๆ มากๆ เช่น พวกจุลชีพพวกนี้จะเรียกว่าเป็น microorganism อันนี้อยู่บนร่างกายก็คือเป็น biome เล็ก ๆ ที่อยู่บนร่างกายเราครับ จุลชีพที่ไม่ก่อโรคเนี่ยแล้วอาศัยอยู่ตามธรรมชาติ บนร่างกายเราเนี่ยเราสามารถป้องกันการรุกรานของจุลชีพก่อโรคได้ในระดับหนึ่งนะครับ เหมือนเป็นเจ้าถิ่นนะเป็นเจ้าถิ่นก็ไม่ให้ ตัวอื่นแปลกปลอมเข้ามาได้ แต่ถ้าสมมติว่าสิ่งแปลกปลอมพวกนี้เนี่ย เข้าสู่ร่างกายเรามาได้ สมมติเข้าสู่ในระบบเลือดเรา แล้วก็มีเม็ดเลือดขาวครับที่ทำหน้าที่ phagocytosis ก็คือพวก neutrophil กับ monocyte ถูกไหมซึ่ง monocyte ถ้าอยู่ในเนื้อเยื่อก็อาจจะเรียกว่าเป็น macrophage ยังจำได้อยู่เนาะ พวกนี้เนี่ยจะกินจับสิ่งแปลกปลอมกิน แล้วเป็นการกินแบบไม่เลือกด้วยครับ ในเมื่อเป็นการกินแบบไม่เลือกก็คือไม่จำเพาะเจาะจงนั่นเองนะครับ ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นเชื้อชนิดไหน ก็โดนกินเหมือนกันหมด ดังนั้นเนี่ยเลยเป็นกลไกแบบ non specific ครับ คือแบบไม่จำเพาะเจาะจง นะครับ โอเคเนาะ นั้น neutrophil กับ monocyte หรือ macrophage ก็จะ phagocytosis มันเข้าไปครับ นอกจากนี้ครับการอักเสบเนี่ยยังเป็นอีกกระบวนการหนึ่งในการต่อต้านเชื้อโรคแบบไม่จำเพาะเจาะจงครับ การอักเสบเนี่ยจะมีอาการปวดและบวมแดงครับ และอาจจะมีอาการร้อนด้วยนะครับของบริเวณที่เกิดการอักเสบ ซึ่งกลไกเหล่านี้มันทำให้เม็ดเลือดขาวมารวมกันเป็นจำนวนมากและทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ก็ทำให้กำจัดเชื้อโรคได้ ดีนั่นเองนะครับ อันนี้คือกลไก ที่ต่อต้านสิ่งแปลกปลอมแบบไม่จำเพาะเจาะจง สิ่งแปลกปลอมชนิดไหนเข้ามาก็เจอวิธีการนี้จัดการเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นชั้นเยื่อเมือกหรือโดน neutrophil กับ macrophage จับกินนะครับ แต่ยังมีอีกกลไกอีกแบบหนึ่งนะครับ เรียกว่า กลไกการต่อต้านสิ่งแปลกปลอมแบบจำเพาะหรือ specific defense แบบจำเพาะคืออะไรก็คือว่า เชื้อโรคแต่ละตัวนะครับ แต่ละชนิดเข้ามาแบคทีเรียสปีชีส์นี้สปีชีส์ A กับสปีชีส์ B ก็ถูกจัดการไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยคือการที่เม็ดเลือดขาวกลุ่มลิมโฟไซต์นะครับทำลายเชื้อโรคบางชนิดอย่างจำเพาะเจาะจงนะครับ เพราะว่าเชื้อโรคแต่ละชนิดเนี่ยมีแอนติเจนแตกต่างกันไปนะครับ ในเมื่อมีแอนติเจนแตกต่างกันร่างกายเราก็ตอบสนองไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น B lymphocyte นะครับ B lymphocyte เนี่ยมันทำหน้าที่ในการหลั่งแอนติบอดีนะครับ มันจะสร้างแอนติบอดีมาจับกับแอนติเจนของเชื้อโรค พอแอนติบอดีจับกับแอนติเจนปุ๊บเชื้อโรคก็จะถูกทำให้ตกตะกอนแล้วก็ พวก macrophage ก็จะมากินนะครับ คือทำให้ macrophage มากินเชื้อโรคง่ายขึ้น เชื้อโรคไม่วิ่งหนีละโดนแอนติบอดีมาจับไว้นะครับ โดย แอนติบอดีที่มาจับกับแอนติเจนเนี่ยก็ต้องเป็น แอนติเจนที่จำเพาะเหมือนกันนะครับนั้น B lymphocyte เนี่ย ถ้ามันจะมี receptor หรือมีตัวรับอยู่ครับ B lymphocyte แต่ละตัวก็จะมี receptor ไม่เหมือนกันนะครับถ้าสิ่งแปลกปลอมหรือแอนติเจนของเชื้อโรคตัวไหน ไปจับได้กับ receptor หรือตัวรับของ B lymphocyte เนี่ยตัว B lymphocyte ก็จะขยายขนาดเป็น plasma cell plasma cell นะครับเป็นเซลล์ที่สร้างแอนติบอดี นะครับ ทีนี้เนี่ย B cell นะครับหรือ B lymphocyte บางเซลล์เนี่ยทำหน้าที่เป็น memory cell ได้ด้วยนะครับ memory cell เนี่ยจะจดจำแอนติเจนแปลกปลอมไว้นะครับก็คือในอนาคตเนี่ยถ้าแอนติเจนเดิมเนี่ยบุกรุกเข้ามาในร่างกายอีกเจ้า memory cell เหล่านี้ก็จะแบ่งตัวเป็น plasma cell ได้เลยแล้วก็สร้างแอนติเจนสร้างแอนติบอดีมาทำลายเชื้อโรคเหล่านั้นได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นั้นพูดง่ายๆ B lymphocyte เนี่ย แบ่งเป็น2เคส2ตัวใหญ่ๆตัวแรกคือ plasma cell ถูกไหมก็คือพอ B lymphocyte เนี่ย ถูก จับกับแอนติเจนปุ๊บมันจะแบ่งกลายเป็น plasma cell ซึ่ง plasma cell ตัวนี้จะหลั่งแอนติบอดี แล้วก็ B lymphocyte อีกจำนวนหนึ่งก็จะแบ่งเซลล์กลายเป็น memory cell หรือ memory B cell ก็ได้ นะครับ ซึ่งถ้าเจอแอนติเจนครั้งที่2หรือครั้งต่อๆไปนะครับแอนติเจนเข้ามาซ้ำก็จะแบ่งตัวกลายเป็นพลาสมาเซลล์ ซึ่งมันทำให้ สร้างแอนติบอดีได้เร็วขึ้นเนาะถ้าสมมติว่าเป็นแอนติเจนที่เราไม่รู้จักเนี่ยบางทีมันใช้เวลานานนะในการหลั่งแอนติบอดีขึ้นมานะครับในการสร้างพลาสมาเซลล์แล้วหลั่งแอนติบอดีแต่ถ้า Memory B cell คือเราเคยเจอแอนติเจนนั้นแล้ว pathway ตรงนี้นะครับจาก Memory B cell เปลี่ยนเป็น Plasma cell มันจะเร็วนะครับแล้ว Memory B cell ส่วนหนึ่งก็ เจริญกลับไปเป็นตัวเองได้ด้วยนะครับ ก็จะเร็วกว่า B lymphocyte เปลี่ยนเป็น plasma cell โดยตรงเนาะ อ่ะ lymphocyte จำได้ไหมมี2อันมี B แล้วก็ต้องมี T ด้วยซึ่ง T lymphocyte เนี่ย ก็แบ่งเป็นอีกหลายชนิดย่อยๆอาจจะเอายกตัวอย่างมาให้ดู3ชนิดชนิดแรกครับเรียกว่าเซลล์ T ผู้ช่วยหรือ helper T cell helper T cell หรือจะเรียกว่าเป็น CD4 ก็ได้ครับ CD4 นะครับ บวกด้วย เซลล์ CD4 เนี่ยหรือ helper T cell เนี่ย มันจะถูกกระตุ้นโดย macrophage นะครับ macrophage เนี่ยจะจับสิ่งแปลกปลอมกินนะครับเราย่อยแล้วนำแอนติเจน มาเสนอต่อ helper T cell นะครับ helper T cell เมื่อได้รับแอนติเจนที่ macrophage เอามาเสนอแล้วมันทำไงต่อครับมันก็จะไปกระตุ้น หลั่งสารไปกระตุ้นให้ B cell สร้างแอนติบอดีนะครับ นั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น อะไรที่ ทำงานร่วมกันหมดเลยนะตั้งแต่ macrophage B cell แล้วก็ helper T cell ละ งั้นสรุปง่ายๆ สมมติ macrophage ไปกินมาแล้ว นี่คือ macrophage macrophage ไปกิน จับเชื้อโรคมาได้ มันจะเอาเชื้อโรคเป็นสีแดงแล้วกันย่อยแล้วก็ได้เป็นแอนติเจนนะเป็นแอนติเจนสมมติแอนติเจนหน้าตาอย่างนี้ มายื่น นะครับตัว macrophage เองเนี่ย มันเอาแอนติเจนมานำเสนอต่อตัวของ CD4 นะครับเซลล์ CD4 หรือ helper T cell นะครับ helper T cell ก็จะอาจรับแอนติเจนมาแล้วดูซิว่าคืออะไรถูกไหม ไอ้ตรงแขนตัวเนี้ยจริงๆ CD4 คือชื่อของโปรตีนที่อยู่ตรงแขนตัวนี้ครับ CD4 ส่วนโปรตีนตัวนี้เรียกว่า MHC อันนี้อาจจะไม่ต้องรู้ก็ได้ครับ macrophage ตัวนี้นำแอนติเจนมานำเสนอตัวนี้ก็จะเรียกว่าเป็น antigen presenting cell นะ macrophage ตัวนี้เรียกว่า antigen presenting cell ก็ได้ย่อว่า APC คือมันเอาแอนติเจนมา present หรือนำเสนอต่อเซลล์ CD4 นั่นเองนะครับ พอ CD4 ได้รับแอนติเจนมาปุ๊บมันก็จะหลั่งสารเคมีชนิดหนึ่งออกมาครับ หลั่งสารเคมีชนิดหนึ่ง interleukin ไม่ต้องรู้ก็ได้ครับสารเคมีชนิดนี้จะไปกระตุ้น B เซลล์ ให้ทำงานเป็นพลาสมาเซลล์ครับ แล้วก็อาจจะเอาต้องเป็นพลาสมาเซลล์ที่ จำเพาะกับแอนติเจนนี้ด้วยนะพลาสมาเซลล์ B เซลล์ที่จำเพาะต่อแอนติเจนนี้ประมาณนี้นะครับ จริงๆรายละเอียดมีเยอะมากๆเลยเนาะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกไปว่า T lymphocyte เนี่ยมีเยอะนะครับไม่ได้มีชนิดเดียวเนาะ ชนิดต่อมาครับเรียกว่าเซลล์ T ที่ทำลายเซลล์แปลกปลอมนะครับภาษาอังกฤษเรียก cytotoxic T cell หรือ CD8 นะครับ อันนี้เนี่ยจะไปทำลายเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัสเซลล์มะเร็งเซลล์แปลกปลอมอื่นๆเช่นเซลล์ที่ เป็นเซลล์ของอวัยวะที่ได้รับการปลูกถ่ายมาจากผู้อื่น นะครับ อันนี้เนี่ยถามว่าทำไมเซลล์นี้ต้องทำลายเชื้อ ทำลายเซลล์มะเร็งเนี่ยปกติอยู่แล้วถูกไหมเซลล์มะเร็งมันไม่ใช่ผลดีต่อเซลล์ร่างกายเรา เซลล์แปลกปลอมอื่นๆก็ไม่ใช่เซลล์ของเราเองก็ไม่รู้เข้ามามีจุดประสงค์ดีหรือร้ายเซลล์ภูมิคุ้มกันของเราก็ทำลายไว้ก่อน แต่เซลล์ที่ติดเชื้อไวรัสทำไมเราต้องไปทำลายครับทั้งที่มันเป็นเซลล์ของร่างกายเราเองเราทำลายแค่ไวรัสไม่ได้หรอ จะบอกให้นะว่าทำไม cytotoxic T cell ต้องทำลายเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัส เวลาเซลล์ติดไวรัสเนี่ย ไวรัสมันจะเข้าไปเพิ่มจำนวนในเซลล์ครับคือสมมตินี่คือเซลล์ของเรานี่นิวเคลียสเนาะมีสารพันธุกรรมของเราอยู่ DNA เจ้าไวรัสนะครับมันก็จะเกาะ แล้วแต่ชนิดของมันบางไวรัสบางตัวก็จะเกาะผิวตรงนี้นะครับแล้วก็ เอาสารพันธุกรรมของมันถ่ายทอดลงมาบางตัวก็เข้ามาในเซลล์ของเราเลยก็มีครับ แต่เจ้าไวรัสเนี่ยก็จะเอาสารพันธุกรรมของมันมาพันธุกรรมของมันเนี่ยก็จะเอามาแทรกในจีโนมของเราครับก็คือว่าจะมี DNA ของไวรัสเนี่ยแทรกเข้ามาครับทีนี้เนี่ย ร่างกายเราก็เซลล์ของเราก็ไม่รู้อ่ะ มันก็ ทำ กระบวนการสร้างสังเคราะห์โปรตีนปกติของมันนะครับซึ่งการสังเคราะห์โปรตีนเนี่ยเดี๋ยวน้องจะได้เรียนในรู้สึกว่าจะเป็นชีวะเล่ม4นะครับไไรโบโซม สมมุติ DNA มันควบคุมการสังเคราะห์โปรตีนนะครับ DNA ของไวรัสก็เข้ามาที่ไรโบโซมของเราในการสร้างโปรตีนซึ่งโปรตีนสร้างได้ออกมาคืออะไรครับก็คือไวรัสตัวใหม่ นะครับก็ได้ไวรัสตัวใหม่ออกมา พอไวรัสได้ไวรัสตัวใหม่ออกมาเยอะๆปุ๊บ ไวรัสพวกนี้นะครับมันก็จะ ทำให้เซลล์ของเรา แตกนะครับไวรัสมันออกมาเยอะๆเยอะๆเยอะๆเลยมันก็ทำให้เซลล์ของเราแตกออกมาแล้วไวรัสพวกนี้ก็จะแพร่กระจายออกมาสู่ภายนอกแล้วมันก็ไป ทำให้เซลล์ใหม่ติดเชื้อแล้วก็ทำให้เซลล์เปลี่ยนเซลล์เป็นโรงงานผลิตไวรัส เยอะๆเซลล์ผลิตไวรัสออกมาเยอะเซลล์ก็แตกตายไปแล้วไวรัสก็ไป infect เซลล์ใหม่ ดังนั้นสาเหตุที่ cytotoxic T cell ต้องทำลายเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัสเพื่อป้องกันไม่ให้ไวรัสเพิ่มจำนวนนั่นเองนะครับ ทำเพื่อ ป้องกัน ไม่ให้ ไวรัส เพิ่มจำนวนได้เพราะไวรัสเนี่ยมันไม่สามารถเพิ่มจำนวนนอกเซลล์ของสิ่งมีชีวิตได้ครับดังนั้นมันอยู่ในร่างกายเราแต่ถ้ามันไม่ได้อยู่ในเซลล์ของเราอะอยู่ในสมมติมันอยู่ในน้ำเลือดอย่างเงี้ยมันไม่สามารถเพิ่มจำนวนได้เนาะแต่ถ้ามันอยู่ในเซลล์เรามันเพิ่มจำนวนได้ ดังนั้นเราต้องป้องกันการเพิ่มจำนวนของมันโดยการทำลายเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัสทิ้งซะเพื่อไม่ให้เซลล์นั้นเป็นโรงงานผลิตไวรัส เพราะยังไงก็ตามเซลล์นั้นอะยังไงมันก็ตายอยู่แล้ว เวลามันโดนไวรัสเข้าไปทีนึงยังไงมันก็ตายเพราะว่า พอมันไวรัสสร้าง ทำเราเป็นโรงงานผลิตไวรัสเสร็จปุ๊บต้องการจะปล่อยไวรัสออกมาก็ต้องระเบิดเซลล์เราทิ้งครับดังนั้นยังไงเซลล์นี้ก็ตายดังนั้นเราชิงระเบิดเซลล์มันก่อนที่ไวรัสจะระเบิดแล้วแพร่พันธุ์ไวรัสตัวใหม่ๆออกมานั่นเองนะครับ นี่คือสาเหตุที่ cytotoxic T cell ต้องทำลายเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัส แล้วก็มีเซลล์ T อีกชนิดหนึ่งเรียกว่า suppressor T cell หรือเซลล์ T ภูมิคุ้มกันเซลล์ T เนี่ยจะควบคุมการทำงานของเซลล์อื่นๆไม่ให้มากจนเกินไปเพราะอะไรที่มากเกินไปมันย่อมไม่ดีอยู่แล้วนะครับเนาะทางสายกลางดีที่สุดคือมัชฌิมาปฏิปทานะครับเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ต่อมาครับเรามาดูการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายบ้าง เราสามารถสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายได้ 2 แนวทางครับ แนวทางแรกเรียกว่าเป็นภูมิคุ้มกันก่อเอง หรือว่า active immunization นะครับ อันนี้คือการที่ร่างกายสร้างแอนติบอดีด้วยตนเอง นะครับ เช่นอะไร เช่นสมมติว่าเราได้รับเชื้อโรคโดยตรงเลยเราติดหวัดมานะครับ ร่างกายเราก็สร้างแอนติบอดีขึ้นมาเองได้ อันนี้เรียกว่า active immunization ก่อภูมิคุ้มกันก่อสร้างแอนติบอดีนี้ขึ้นมาเองครับ รวมถึงการฉีดวัคซีนและการฉีดท็อกซอยด์ด้วยคืออะไร อธิบายกัน วัคซีนครับ วัคซีนเนี่ยคือ เชื้อโรคที่ถูกทำให้อ่อนแอหรือตายครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราฉีดเข้าไปในร่างกายเราจริงๆมันคือเชื้อโรค นะครับ ร่างกายเราเนี่ยเวลารับเชื้อโรคเข้าไปเนี่ยก็จะสร้างแอนติบอดีขึ้นมาได้ แต่เชื้อโรคที่ถูกอ่อนแอหรือตายเนี่ยมันไม่ได้ก่อโรคอยู่แล้ว ดังนั้นเลยไม่เป็นอันตรายอะไรต่อร่างกายของเราครับ ก็เหมือนเป็นกลไกที่ทำให้ร่างกายเราซ้อมรบผลิตอาวุธแอนติบอดีมา เพื่อที่จะเตรียมตัวไว้นั่นเองนะครับ ซึ่งเชื้อโรคไวรัสตัวนี้ฉีดเข้าไปจะใช้ วัคซีนเนี่ยฉีดเข้าไปใช้เวลาประมาณ 4-7 วันในการสร้างแอนติบอดีนะครับ นั้นทารกและเด็กเล็กเนี่ยซึ่งยังไม่ค่อยจะได้เจอเชื้อโรคอะไรต่างๆเนี่ยจึงควรได้รับวัคซีนเพื่อที่จะป้องกันโรคไว้เลยครับ เพราะว่าถ้าการป้องกันเนี่ยมันทำได้ง่ายกว่าการแก้ไขอยู่แล้วถูกไหมครับนั้นป้องกันไว้ก่อนจะดีกว่าเนาะเช่น วัคซีนป้องกันโรควัณโรคโปลิโอ ตับอักเสบอันนี้คนละโรคกันนะ ตับอักเสบไอกรนหัดเยอรมันคางทูมไข้ สมองอักเสบพวกนี้วัคซีนสามารถป้องกันได้นะครับ เด็กควรจะได้รับฉีดวัคซีนเนาะซึ่ง ที่ผ่านๆมา ไม่นานมานี้เนาะใน ถ้าพูดถึงเรื่องของการเมืองสหรัฐที่โดนัลด์ทรัมป์ลงสมัครประธานาธิบดีก็มีเรื่องเกี่ยวกับ การฉีดวัคซีนมาอยู่ในการหาเสียงของเขาด้วยเนาะเพราะเขา อเมริกาเนี่ยบางคนเขาเชื่อว่าวัคซีนทำให้ เป็นออทิสติกนะซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันโอกาสที่จะเกิดเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับถ้าเทียบกับโอกาสที่จะติดโรคพวกนี้เพราะว่าไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยพวกนี้เสี่ยงกว่ากันเยอะเลยนะครับแล้ว ดังนั้นการฉีดวัคซีน มันปลอดภัยในระดับหนึ่งเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยโรคบางโรคเนี่ยครับ ถ้าฉีดวัคซีนหรือเคยป่วยแล้วเนี่ย ก็จะไม่ป่วยซ้ำอีกเลยตลอดชีวิตนะครับเนื่องจากว่าร่างกายเรามีระบบจดจำเชื้อโรคที่เข้ามาได้ก็คือมี memory cell ถูกไหมของ B cell เนอะที่จดจำเชื้อโรคได้เช่นพวกหัดคางทูมพวกนี้ ก็จะ ไม่สามารถ ที่จะเป็นซ้ำได้ครับหรือบางทีก็อาจจะต้องฉีดกระตุ้นภูมิคุ้มกันนิดนึงคือฉีดวัคซีนซ้ำเวลาโตขึ้น เงั้นเวลาพวกถ้าสมมติว่าเราฉีดวัคซีนหรือเคยป่วยเป็นหัดแล้วเจอเชื้อโรคหัดเข้ามาซ้ำอีกร่างกายเราก็สามารถสร้างแอนติบอดีมาทำลายได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เราไม่ป่วยนะครับแต่บางโรคเนี่ย เป็นแล้วก็เป็นอีกเป็นอยู่นั่นแหละไข้หวัดพวกนี้ หรือว่า ไออะไรอย่างเงี้ย พวกไข้หวัดเนี่ยมันสาเหตุที่เป็นแล้วเป็นซ้ำเป็นซ้ำเป็นซากฉีดวัคซีนแล้วบางทีก็ยังเป็นหวัดอยู่อีกเพราะว่า เชื้อไวรัสที่ก่อโรคไข้หวัดเนี่ย มันมีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับแล้ว มันมีวิวัฒนาการอย่างรวดเร็วด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยการที่มันมีหลายสายพันธุ์ แล้วก็มีวิวัฒนาการเร็วทำให้สมมติตอนแรกเราติดสายพันธุ์ติดเชื้อสายพันธุ์ A ปีต่อมาเราอาจจะติดเชื้อสายพันธุ์ B ปีต่อมาอาจจะติดเชื้อสายพันธุ์ C ก็ทำให้เราเป็นไข้หวัดได้ทุกๆปีนั่นเองแต่ถ้าสมมติว่าเราติดเชื้อสายพันธุ์ A แล้วปีต่อมาเราก็ติดเชื้อสายพันธุ์ A อีกอันนี้อาจจะไม่ได้ป่วยขนาด รุนแรงเท่าไหร่นะครับ เนาะดังนั้นเนี่ยเราจึงมีโอกาสที่จะป่วยเป็นไข้หวัดได้เรื่อยๆทุกๆปี แม้ว่าจะเคยเป็นมาแล้วดังนั้นเราจึงควรรับวัคซีนไข้หวัดทุกปีเพราะว่า วัคซีนไข้หวัดเนี่ยเขาพัฒนาเป็นรายปีแล้วเขาจะดูว่าสายพันธุ์ไหนที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในปีนั้นเขาก็จะเอาสายพันธุ์นั้นมาทำเป็นวัคซีนแล้วฉีดให้เรานั่นเองนะครับโอเคเนาะนี่คือเรื่องของวัคซีน นี้อีกตัวนึงคือท็อกซอยด์นะครับท็อกซอยด์เนี่ย คล้ายกับวัคซีนนะครับแต่ต่างกันที่ท็อกซอยด์ ผลิตมาจาก สารพิษของเชื้อโรค ที่ถูกทำให้หมดความเป็นพิษนะครับคือไม่ได้เอาตัวเชื้อโรคมาแต่เอา สารพิษของเชื้อโรคมานะครับซึ่งสารพิษตัวนี้เนี่ยยังสามารถกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันได้นั่นเองนะครับ เช่นวัคซีนป้องกันโรคคอตีบหรือบาดทะยักคือจริงๆเวลาเราพูดเราก็พูดเป็นวัคซีนเลยเนาะแต่ในทางทฤษฎีมันก็คือท็อกซอยด์นะครับแต่ถามว่าวัคซีนกับท็อกซอยด์ต่างกันมากไหมไม่ต่างกันมากเพราะว่ามันเป็น active immunization คือเป็นภูมิคุ้มกันแบบก่อเองเพราะมันกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ โอเคปะ ส่วนอีกแบบหนึ่งที่มันไม่ได้กระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันไม่ได้ สร้างภูมิคุ้มกันด้วยตัวเองก็คือแบบที่2ครับเรียกว่าภูมิคุ้มกันแบบรับมานะครับหรือเรียกว่า passive immunization อันนี้คือการให้แอนติบอดีต่อร่างกายโดยตรงเลยครับ ถามว่าให้แอนติบอดีต่อร่างกายโดยตรงเนี่ยอันนี้เพื่อให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันทันทีนะครับใช้ในกรณีที่ต้องรักษาอาการที่เฉียบพลันและรุนแรงมีอันตรายต่อชีวิตหากไม่ทำการรักษาอย่างรวดเร็วครับเช่นอะไรครับเช่นฉีดเซรุ่มเวลาโดนพิษงูครับ หรือว่าถูกสุนัขและแมวกัดเพื่อป้องกันพิษสุนัขบ้า เพราะพิษงูพวกนี้มันทำให้คนเสียชีวิตได้ในเวลาสั้นถูกไหมพิษสุนัขบ้า ถ้าจะปล่อยให้ร่างกายเราสร้างภูมิคุ้มกันเอง7วันเนี่ยเชื้อมันลุกลามไปไกลแล้ว แล้วก็ทำอันตรายต่อร่างกายเราไปเยอะแล้วนะครับ ดังนั้นกรณีพวกนี้เราจะฉีดเซรุ่มเลยนะครับ อย่างที่บอกไปเซรุ่มเนี่ยเราทำโดยฉีดพิษที่ทำให้อ่อนกำลังลงแล้วนะครับเข้าไปในสัตว์พวกม้าหรือกระต่ายพวกนี้ ให้สัตว์สร้างแอนติบอดีขึ้นมาแล้วเราจึงเจาะเลือดสัตว์พวกนั้นมา แยกเอาแอนติบอดีออกมาผลิตเป็นเซรุ่มนะครับอันนี้คือภูมิคุ้มกันแบบรับมาอย่างแรกคือเซรุ่มอย่างที่2ครับภูมิคุ้มกันแบบรับมาเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ย ได้รับแอนติบอดีตั้งแต่อยู่ในครรภ์แล้วนะครับผ่านทางสายสะดือของแม่นะครับแล้วเวลาเราคลอดออกมาเนี่ยเราก็ได้รับแอนติบอดีผ่านทางนมแม่ด้วยนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยภูมิคุ้มกันที่ทารกได้รับจากแม่เนี่ยป้องกันได้เฉพาะบางโรคเท่านั้นดังนั้นเราจึงต้องมีการฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะช่วย passive immunity ตรงจุดนี้นะครับเพิ่มความแข็งแรงให้กับทารก ภูมิคุ้มกันแบบรับมาเนี่ยหรือ passive immunity เนี่ยมันมีข้อเสียอยู่คือว่ามันจะคงอยู่ในร่างกายได้ไม่นานเพราะว่าไม่ได้กระตุ้นให้เกิดการสร้าง B memory B cell นั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็น active เนอะหรือภูมิคุ้มกันแบบก่อเอง อันนี้อยู่ได้นานเพราะว่ามีการสร้าง B memory B cell นะครับ เพราะว่าร่างกายเราต้องสร้าง แอนติบอดีมากำจัดเชื้อโรคถึงแม้ว่าจะเป็นเชื้อโรคที่ทำให้อ่อนกำลังอ่อนแรงลงไปก็ตามทีนะครับโอเคเนาะ งั้นสรุปภูมิคุ้มกัน มีอยู่2แบบเนาะ การรับภูมิคุ้มกันแบบก่อเองกับรับมาก่อเองก็คือพวก การติดเชื้อโรคการฉีดวัคซีนหรือท็อกซอยแบบรับมาคือ ฉีดเซรุ่มหรือว่าได้รับจากแม่ผ่านสายสะดือและ นมแม่นะครับ ทีนี้เรามาดูความผิดปกติที่ของระบบภูมิคุ้มกันกันบ้างนะครับอย่างแรกคือภูมิแพ้หรือ allergy ภูมิแพ้เนี่ยเป็นภาวะที่ร่างกายตอบสนองต่อแอนติเจนมากกว่าปกตินะครับบางแอนติเจนบางชนิดเช่นฝุ่นเกสรดอกไม้หรืออาหารทะเลครับแอนติเจนพวกนี้โดยปกติแล้วมันก็ไม่ได้ทำอันตรายร่างกายเราถูกไหมแต่ว่าถ้า ร่างกายของบางคนเนี่ยมองว่าพวกนี้เป็นแอนติเจนที่ อันตราย ก็จะตอบสนองมากกว่าปกติ จำได้ไหมมี เม็ดเลือดขาวตัวไหนนะที่เกี่ยวข้องกับภูมิแพ้ คือเบโซฟิลนะครับเบโซฟิล ภูมิแพ้เนี่ยครับ ก็อาจจะทำให้เกิดอาการจามหอบหืดลมพิษ นะครับ หรือบางกรณีถ้าหนักมากๆนะครับก็อาจจะทำให้หายใจ ไม่ออกได้เลยนะครับเพราะว่า พวกนี้เนี่ย เวลาเป็นภูมิแพ้เนี่ยก็จะมีอาการของน้ำมูกไหลด้วย น้ำมูกไหลแล้วก็มีเมือกหลั่งออกมาเยอะๆนะครับเวลาเมือกหลั่งออกมาเยอะๆเยอะเกินไปมันกลายเป็นว่ามันไปอุดตันทางเดินหายใจ นะครับไปอุดตันท่อลมแล้ว นอกจากนี้ท่อลมมันยังตีบด้วยเวลาเกิดภูมิแพ้นะครับทำให้หายใจไม่ออกซึ่งอันนี้อาจจะอันตรายถึงแก่ชีวิตได้เหมือนกันนะครับเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นั้นหากรู้ว่าตนเองแพ้อะไรก็ควรหลีกเลี่ยงสิ่งนั้นซะนะครับ ต่อมาครับ เรื่องโรคเอดส์หรือว่า ชื่อเต็มคือ Acquired Immune Deficiency Syndrome Syndrome คือโรคถูกไหม Deficiency คือบกพร่องนะครับ Immune คือภูมิคุ้มกัน พูดง่ายๆคือเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับ acquired นี่คือหมายถึงว่าเกิดทีหลังไม่ได้เป็นตั้งแต่กำเนิดนะครับ ก็คือเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องที่เกิดภายหลังนั่นเองจากการติดเชื้อไวรัส HIV หรือ Human Immunodeficiency Virus นะครับ การติดเชื้อ HIV นะครับ หลักๆมีอยู่ 3 ทาง ทางแรกคือการมีเพศสัมพันธ์กับผู้ติดเชื้อโดยไม่ป้องกันนะครับนี่เติมนิดนึง โดยไม่ป้องกัน การป้องกันคืออะไรก็คือ การใช้ถุงยางอนามัยนะครับ เรื่องการติดเชื้อ HIV ผ่านเพศสัมพันธ์ของผู้มีเชื้อเนี่ยไม่จำเป็นต้องเพศสัมพันธ์ ไม่จำกัดเฉพาะชายหญิงนะ เพศสัมพันธ์ในเพศเดียวกันนะครับชายชายหรือหญิงหญิงเนี่ยก็มีโอกาสติดเชื้อได้เช่นกันนะครับ แล้วเขาพบว่ากลุ่มชายรักชายเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ HIV เพราะว่า บางคนเขาบอกว่า ชายรักชายพวกนี้เขาไม่ใส่ถุงยางกันเพราะเขา ไม่สามารถที่อสุจิจะไปผสมกับไข่เพราะว่ามันไม่มีไข่อยู่แล้วถูกไหมเขาก็เลยคิดว่าไม่ตั้งท้องแต่เขาไม่ได้คำนึงถึงเรื่องเกี่ยวกับการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ ซึ่งโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยมันมีเยอะกว่าเอดส์เยอะเลยนะครับเช่นพวกซิฟิลิสหนองใน หูดหนอนไก่อะไรพวกนี้ซึ่ง ก็ป้องกันไว้ดีกว่าครับถ้ามีเพศสัมพันธ์ก็ใช้ถุงยางอนามัยนะครับ เส้นทางที่2ในการติดเชื้อ HIV ครับคือ ใช้เข็มฉีดยาร่วมกันกับผู้มีเชื้อ กรณีนี้เนี่ยมักจะไม่พบในโรงพยาบาลหรอกครับเพราะโรงพยาบาลเนี่ยเขาเปลี่ยนเข็มตลอดอยู่แล้วเวลาเปลี่ยนคนแต่พวกนี้จะมักจะเจอในคนที่ ใช้ยาเสพติดชนิดฉีดเข้าเส้นนะครับเช่นพวกยาไอซ์อะไรพวกนี้นะครับแล้วใช้ร่วมกันกับผู้ที่ร่วมเสพยาเสพติดกับคนอื่นๆก็ทำให้ติดเชื้อ HIV มาได้นะครับ แล้วก็ ผ่านเส้นทางเส้นที่3คือติดเชื้อจากมารดาระหว่างการคลอดนะครับก็คือติดเชื้อจากแม่นั่นเองซึ่ง ในไทยเนี่ยปัจจุบันการคลอดมีมาตรฐานค่อนข้างสูง โอกาสที่จะติดเชื้อชนิดที่3ในไทยก็ค่อนข้างน้อยแล้วแต่ในต่างประเทศหรือประเทศอื่นๆก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับ ถามว่า เจ้าไวรัส HIV เนี่ยทำให้ภูมิคุ้มกันเราบกพร่องได้ยังไงนะครับ ไวรัสเนี่ยอย่างที่บอกไปคือมันไปเพิ่มจำนวนในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยไวรัสปกติเช่นสมมติไวรัสไข้หวัดมันก็ไปเพิ่มจำนวนในเซลล์เยื่อบุทางเดินหายใจทำให้เราระคายคอ แล้วทำให้เราไอแต่เจ้า HIV เนี่ยมันดันไปเพิ่มจำนวนภายใน helper T cell ซะเองเลยนะครับมันรู้จุดของเราอ่ะมันรู้ว่าhelper T cell เป็นกุญแจหลักในการควบคุมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเรา ดังนั้นมันก็เล่นงานที่ helper T cell ซะเองนะครับ เมื่อมันไปทำลาย helper T cell ทำให้ เซลล์ helper T cell เนี่ยถูกทำลายลงไปเรื่อยๆทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของภูมิคุ้มกันของเราลดลง ทีนี้เนี่ย ผู้ป่วยเนี่ยเขาไม่ได้ตายเพราะติดเชื้อ HIV หรอกครับเขาไม่ได้ตายเพราะ HIV นะแต่เขาตายเพราะเชื้อแทรกซ้อนอื่นๆครับ เช่นวัณโรคปอดบวมเริมเยื่อหุ้มสมองอักเสบพวกนี้เนี่ยคือเป็นโรคที่คนทั่วๆไปไม่ค่อยจะเป็นกันเพราะว่าเชื้อโรคพวกนี้มันอ่อนแอไม่รุนแรงนะครับร่างกายเราภูมิคุ้มกันเราจัดการไว้ได้นะครับแต่คนที่เป็นโรคพวกนี้โรค HIV ครับคนที่เป็น HIV ภูมิคุ้มกันของพวกเขา มันต่ำนะครับดังนั้นก็จะติดเชื้อง่ายนะครับ และอาการของโรคแทรกซ้อนมักจะรุนแรงกว่าผู้ที่ไม่ได้เป็น HIV ก็ทำให้เสียชีวิตลงอย่างรวดเร็วนะครับ นอกจากนี้อาจจะติดเชื้ออื่นๆเช่นติดเชื้อรา ใน ช่องปากก็ได้ครับเป็นเชื้อพวกแคนดิดาอะไรพวกนั้นก็ว่าไปเนาะเชื้อราเนี่ยคนทั่วไปครับ จัดการอยู่นะครับคือปกติคนเราไม่ค่อยป่วยจากโรคที่เป็นเชื้อราหรอกแต่ผู้ที่เป็น HIV ก็จะติดเชื้อราได้นะครับก็จะเห็นว่าอะไรที่เป็นโรคแปลกๆที่คนทั่วไปไม่ติดเชื้อกันผู้ป่วยโรคเอดส์ก็จะติดเชื้อได้นั่นเองเพราะว่าภูมิคุ้มกันของพวกเขาบกพร่องนะครับ Helper T cell มันไปกระตุ้น B lymphocyte ถูกไหม งั้นถ้า Helper T cell ตาย B lymphocyte ไม่ถูกกระตุ้น ตัวของภูมิคุ้มกันของเราก็เลยลดลงนั่นเองนะครับโอเคเนาะ อ่ะ ดังนั้นนี่คือระบบภูมิคุ้มกัน นะครับ นี่ก็คือหัวข้อสุดท้ายละของ เรื่อง ระบบ รักษาดุลยภาพของสิ่งมีชีวิตนะครับเดี๋ยวเรามาดูคำถามท้ายบทที่6กัน
โห รักเลยอ่ะ